สุดประทับใจณเดชน์แก้มหนูนาโชว์ฝีมือในฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัล เปิดม่านการแสดงในรอบพรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับละครเวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งปีเรื่อง ฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลมิวสิคัลฟอร์มยักษ์ที่ทุกคนรอคอยมากว่า สิบเจ็ด ปีจากค่ายซีเนริโอผลงานระดับ masterpiece อีกหนึ่งเรื่องจากฝีมือผู้กำกับสุดละเมียดถกลเกียรติวีรวรรณกับเรื่องราวความรักโรแมนติกของชาริฟ และมิเชลที่เกิดขึ้นณดินแดนแห่งทะเลทรายท่ามกลางความร้อนระอุของสงครามชิงบัลลังก์เมืองฮิลฟารา ทันทีที่เปิดม่านการแสดงฉากแสงสีเสียง costume สุดตระการตาก็ดึงเอาความรู้สึกของผู้ชมให้เข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศของเมืองฮิลฟารา ได้อย่างง่ายดายก่อนจะได้พบกับความสามารถของทีมนักแสดงนำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถครบเครื่อง เริ่มต้นที่พระเอกสุดฮอตณเดชน์ คุกิมิยะกับบทชาริฟที่หลายคนตั้งใจมาพิสูจน์ผลงานการแสดงละครเวทีครั้งแรกของเขาเปิดตัวมาวินาทีแรกออร่าความหล่อของณเดชน์ก็ทำเอาผู้ชมตะลึง แถมการร้องและการแสดงไม่ว่าจะเป็นฉากรักก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาทางสีหน้าและแววตาออกมาได้สุดโรแมนติกและมีเสน่ห์จนน่าหลงไหล รวมถึงฉากแอคชั่นณเดชน์ก็ทำได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นจนจบจนคนดูทั้งโรงละครต่างปรบมือชื่นชมเป็นเสียงเดียวกัน ด้านตัวแม่มิวสิคัลอย่างแก้มกุลกรพัฒน์เมอร์นาดผู้รับบทมิเชลใครที่เคยติดใจในเสียงร้องระดับโลกที่ก้องกังวานของเธอครั้งนี้แก้มก็ไม่ทำให้ผิดหวังโชว์ฝีมือการร้องการแสดงที่แฝงไว้ด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ได้อย่างน่าประทับใจขณะที่หนูนาหนึ่งธิดาโสพลนางเอกมิวสิคัลมากฝีมืออีกคนที่ทำเซอร์ไพรส์กลับมาขึ้นเวทีเมืองไทยรัชดาลัยอีกครั้งในบทแคชฟียาที่พลิกบทบาทมาถ่ายทอดความแค้น ผ่านบทเพลงและการแสดงได้อย่างสุดขั้วอารมณ์จนคนดูปรบมือให้สนั่นโรงละคร ส่วนนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างกบทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรียังคงโชว์ฝีมือเก่าส่งพลังการแสดงผ่านบทองค์อาหเมดได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคยด้านเก่งทัชยะ ประทุมวันผู้รับบทโอมานก็ถ่ายทอดบทบาทและน้ำเสียงอันทรงพลังได้อย่างน่าทึ่งนอกจากนี้ผู้ชมยังถูกสะกดให้เพลิดเพลินไปกับลีลาร้องเต้นของเหล่านักแสดงสมทบที่ความสามารถและ energy ล้นเหลือเป็นสีสันในเรื่องที่น่าชื่นชมไม่แพ้กัน เรียกว่าสมกับเป็นละครเวทีฟอร์มยักษ์แห่งปีที่ที่หลายคนรอคอย เปิดแสดงตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ สิงหาคมนี้เท่านั้น ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ บัตรราคาเริ่มต้น แปดร้อย บาท ซื้อบัตรได้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิเก็ตเมเจอร์